สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ ซึ่งถือว่าวันนี้ก็เป็นบุญวาสนาของเรานะครับ ทุกๆคน ที่ได้ มาเจอกันในสถานที่นี้ ซึ่ง รู้จักกันบ้าง ไม่รู้จักกันบ้างมาในแต่ละสถานที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญนำพานะครับ พวกผมเองเนี่ยก็ผมน่าจะมาที่นี่เป็นครั้งที่3นะครับ ก็คือครั้งแรกเนี่ยที่ได้มาจากรู้จักที่นี่เนื่องจากว่า ครอบครัวนะครับโดนของ นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ตัวนะครับ แต่ก็ อาจจะเป็นเพราะบุญวาสนานะครับ ได้มาณสถานที่นี้ แล้วก็อาจารย์ก็ได้อนุเคราะห์ ช่วยแก้ของให้ชีวิตครอบครัวก็ดีขึ้น นะครับ ก็เลย วันนี้ก็เลยตั้งใจมาร่วมงานกับอาจารย์นะครับ ก็ เรื่องอื่นๆเนี่ยทางโฆษกประจำสำนักพูดไปหมดแล้ว <laughs> นะครับ ก็ฝากก็แล้วกันนะครับว่าทุกคนเนี่ย เกิดมาเนี่ยก็ มีกรรมเป็นของตัวเองนะครับ ทุกคน มีความทุกข์นะครับ มาณสถานที่นี้ก็คือในเบื้องต้นนะก็คือทุกคนมีความทุกข์แล้วก็ รู้ว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ มีครูบาอาจารย์ที่สามารถที่จะ ปลดเปลื้องนะครับ หรือว่าคลี่คลายความทุกข์นั้นลงได้เมื่ออาจารย์ชี้แนะเราก็ไปปฏิบัติตามนะครับ ถ้าเราสังเกตเราก็จะเห็นว่า ความทุกข์เหล่านั้นจะคลี่คลายไปตามลำดับนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับว่ากรรมของใครหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในเมื่อเราสามารถที่จะ มีครูบาอาจารย์ชี้แนะที่จะ ผ่อนคลายตรงนั้นแล้ว ตัวเราเองก็จะต้องหมั่นทำคุณงามความดีนะครับ ต้องพยายามรักษาศีล 5ให้ดีนะครับ หรือจะสูงกว่านั้นก็ได้ นะครับ แล้วก็ในสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มี สุขภาพที่แข็งแรง ครับ แล้วก็ การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ แล้วก็ ที่ทุกคนน่าจะอยากได้ก็คืออยากจะรวยนะครับ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนรวยตามกำลังนะครับ เพราะว่ารวยแต่ละคนไม่เท่ากัน นะครับ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับว่า บุญกรรมที่เราทำมาด้วยนะครับ ขอให้เราได้สมปรารถนานะครับ ตามที่เราคิดที่เรานึกที่เราปรารถนา แต่ ต้อง อยู่ในครรลองคลองธรรมนะครับ และก็ไม่เหนือวิบากกรรมที่เราสั่งสมมา ขอความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดแก่ท่านและครอบครัว ของทุกๆท่านครับ